เนี่ย <laughs> โอ้ยหลายแห้งครับพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านหลายครับเอาหยังไว้ก็บ่ได้ทั้งหลังตู้ทั้งอันนั้นเนาะดักมาแล้วนี่ล่ะพี่น้องก็สิเอามันไปปล่อยเบิ่งแน่ล่ะ เนี่ยตัวใหญ่มันเชื่องคนขนาดเด้เบิ่งแน่ ก่อนเนี่ยมาปล่อยก็เลี้ยงมันไปอยู่ดอกเอาหมากลำดอกลำไยเอาน้ำมาให้มันกินอยู่ เนาะพี่น้องเนาะเอามันไปปล่อย สู่ธรรมชาติของมัน ที่ตนมันสิขามันก็สิตนพี่น้องเอ้ย เอาเอา เห็นไปตามป่าตามดงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยไป อยู่ป่าอยู่ดงเด้อมึงเด้อ เอา เอาพี่น้องมันสิออกเด้ บ่ยอมออกอีกเอาไปแล้วบัดนี้เอา เต้นนงๆนงไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วเพิ่น โอ้ยหำโป่งต้อง เพิ่นไปแล้วบัดนี้เอา อยู่สมควรอยู่ป่าอยู่พี่น้อง นอนบ่ควรสิอยู่บ้าน เอา เอาบัดนี้ เดี๋ยวพาไปจุพี่น้องเดี๋ยวพาไปจุไป
ไฟฟ้าใช่ไหม
เนี่ย <coughs> โอ้เออ ดิวดีนั่งสีคือวัวเว้ยเนาะพี่เนาะ มาพี่น้องมามื้อนี้ มาหากินข้าวไปแล้วครับกับลูกพี่คือเก่ามื้อนี้ โอ้ย ได้นี่พี่น้องเนี่ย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 ได้ เอ็นแก้วเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นหยังก่อนลูกพี่ ต้มเอ็นแก้ว เอ็นแก้วงัวพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิเปื่อยบ่ต้มไปสองชั่วโมงเนาะ แล้วก็มี <laughs> แจ่วขมโอ้บ่เห็นหรอกพี่น้อง <laughs> แจ่วขมเฮา
แข็ง
เออ
แข็งมาได้
ผักก็ตามที่เห็นพี่น้องมีผักกาดหินโหระพามะระขี้นกผักแตงโอ้กระเทียมเอ้าหลายอย่างอยู่มื้อนี้มาแซ่บๆกัน เอาเลยพี่เฮาตามประเพณีวัฒนธรรมของเป็กก่อนแดกคือเก่าแล้วพี่น้องเอาจักหน่อย เออ โอ้มื้อนี้ได้น้ำหวานขวดน้อยมาจากไอ้ทางขอนแก่นพี่น้องมื้อนี้ โอ้
วันนางกินเว้ย
เอา
ไป
อืม
สามกิน
ลูกพี่ว่าเฮ็ด
เบิดสาม
เอา อืม เอาเป็กเข้าไปแล้วกินหยังก็แซ่บพี่น้อง เอานี่ พี่ สอนสดเลยโอ้ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับพี่น้องครั้งแรกเลยนี่เอ็นแก้ว <laughs> แจ่วขมๆ อืม อืม
มันไง
อืม คือ อืมแซ่บอยู่ อืม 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 ผมเทียมหน่อยฮะ แจงอ่อม อืม
แจ่วก็เผ็ดเลยเหรอ
อืม
แจ่วก็เผ็ดดีเหรอเนาะ
อืม ซื้อมา โล โลกว่า โลครึ่ง <laughs> เอา อืม อืม
โอ้คือจังเนาะ
ยำกึกกึกกึกเดียว อืม
ครั้งแรกแค่นี่
อืม
กินมาอันต้มแล้วมาจิ้มเนี่ย
อืม อืม
ถ้าพวกเฒ่าก็สิหาเรียกอันอ่อนๆอย่างน้อยหรอก
อืม อืม
มันออกไปแนว ต้มแซ่บเนาะมันบ่
อืมแม่น ต้มแซ่บนี่สุดยอดเลย อืม มันยำกึดกึดแซ่บ อืม เนาะ ขอข้าว
ขอหาอยู่
อืม อืม เรียบร้อยอ่า ขออนุญาตครับผมล้างช้อนก่อน <laughs> ช้อนตก อืม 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 คือคือคือ แซ่บมื้อนี้
แม่นบ่พอน้ำหวานว่าให้ซ้อนตก
อืม จัดไปแม่ลูกพี่ อืม อืมอืม อืม อืม เจนแก้ว อืม กินไปเบกไปบ้างอืม อืม ไง แจ่วห้องนี่ข้นๆเลย เห็นป่ะ อืม โอ้ย อืม เหนียวข้นดี อืม โอ้ยขี้มูกแตกแซ่บเลย
อืม เด็ดเด็ดเด็ดจัดว่าเด็ด
อืม คุยยาวง่าย
ถ้าต้มตัวนี้หน่อยอ่ะอืม
อืม
มันสิเปื่อยดีหมี่เลย
อืม ทำถึงกับยุ่ยโอ้ย เจ้า เจ้าเขาคนนี้เลย
แนะนำต้มจาก
อืม
สองน้ำสามน้ำ สามน้ำกำลังดี
ให้ต้มไปสองชั่วโมง ที่จริงแล้วสูตรมันนี่คือว่าเขาต้องหมักใส่กับบักนัด พี่น้องหมักใส่กับนัดหมักใส่เกลือ อืมเออเปื่อย อืมสูตรเขา อืม อืมอืม เอาไปลองเอา สดกินด่วนเองแซ่บ อืม อืม มื้อนี้เปลี่ยนเมนู กินได้ จู้ได้ก็เบื่อแล้วพี่น้อง อืม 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 โอ้ยมันแก่แล้ว ตัดบ่ขาด
ให้ลองขอ
อืม อืม หั่นเป็นโซนแถวอุบล แถวอุบลแถวขอนแก่นนี่หอม น้ำหวาน หันทั้งบาจีนเนี่ยโอ้ออกขิว เอ้า หวาน อืมพี่น้อง อืม ตุยอยู่เลย อืม อืม บอกแล้วที่ครับ
โอ้
อืมเป็นไงแบบ
เผ็ด
อืม
ได้ใจครับพริกนะ แก้วนะ
อืม อืม อืมหอมหอม เมื่อหากินกับปลา อืมสีเผ็ดป่ะเนี่ย อืม
โอ้เผ็ด
อืม อืม อืมขออยากไปน้อง อืม อืม
เดี๋ยว
เคือคือ แดดดำแง่ตายเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไล่เอาปะ
อืม อืม โอ้ คักคักมาเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
อืม
กรุบกรุบดีเนาะ
อืม
มันคล้ายอย่างปลาดูอ่อนเนาะ
อืม
ครับครับครับเนาะ
อืม เป็น
อืมหมกอะไร
อืม อืม
พออยู่ใช่ไหม
อืม
พออยู่หรอวะ
อืมอืม ตัวอยู่บ่ อืม ลูกพี่มื้อนี้มันเป็น บ่ซื่นบ่ส่วงมื้อนี้ เพิ่นเพิ่งออกกะมาพี่น้อง อืม
กินน้ำหวานเข้าไปตาเสียบเสียบอ่ะ
อืม อืม พ่อวะ
พอ
อืม ลูกพี่มันอิ่มเลยพี่น้อง แต่อันนี้ยัง คาราคาซังอยู่นะ
เผ็ดอ่ะ
ยังแซ่บอยู่
กินเผ็ดไม่ค่อยได้
อืม
โอ้
อืม เดี๋ยวให้ลูกพี่มันนั่งเบิ่งก่อน เรื่องแซ่บ อืม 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 จับ อืม อืม มึงเหรอ
<laughs> เผ็ดเผ็ด
อืม
อืมสดอ่ะ
อืม
เป็นยังเผ็ดเป็นยังสดเอาสดเอา
เจ้าเหี้ย
แก้มแดงหมดบ่
อืม อืม คือคือกับแก้วขม อืม อืม
อืมหิวข้าวคักเนาะ
อืม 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 แจ่วผ่านมือ
โอ้ผักเกษตรเนี่ย
อืม
อ่ากินว่าผักเกษตรลองเอาเบิ่งบ่
อืม
เอามาให้
อ๋อ เดี๋ยวไปเก็บผักเกษตรก่อน อืม
เอา เอาลองเบิ่งดูแกะแกะแกะห้อยๆเลย
นะ <laughs> เข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นปวดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
บอกตัวนี้ยังแสบอยู่ อืม สีกออกเลยพี่น้อง เนี่ย
เอาสัว
ลุงพี่ว่าแจ่วมันเผ็ดเผ็ดคือว่าเหรอพริกเจ้านี่เผ็ด
ที่เผ็ดแห้ง โอ้ ยี่หางสี่หางหัวขาว
ห้างแตน ปลา ต้นนี่พี่น้องข้างหลังเพิ่นเฮ็ดหนทางไป เนาะ แปลนเติร์ดแล้วที่นี่ รอบที่แล้วมันเป็นป่าอยู่เลย อืม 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 ครับ อืม จับมือครับ เอาพี่น้องไปเลย คลิปนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ทำนี่ก่อนครับผมเนาะบุพี่เพิ่นไปชิงสองมา อืมอืม เพิ่นไปปลดปล่อยพี่น้อง
โอ้
อืม
ย
อืมเออปล่อยมา เอาไว้ทำนี่ก่อนเนาะพี่เนาะคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ทำนี่พี่น้อง คลิปหนาวไว้พอดไหม กับบรรยากาศนี่ล่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจุดใหม่มองล้ม
อืม อยู่ทงอยู่ทา
ธรรมชาติอยู่ทงอยู่ทาเปลี่ยนหนองไปเบิ่งห้วยหนองคลองบึง
อืม
เนาะ
อืม
เอา ลาเฮาก็
สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ บรรยากาศแบบนี้ครับลูกพี่ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเอาไว้พอไหมก็ได้เบิ่งคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ แล้วเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานเด้อครับผมทางช่อง
เป๊กก่อนแดกครับพี่น้องครับ
สำหรับมื้อนี้เป๊กก่อนแดกกับลูกพี่ขอกล่าวมาสวัสดีครับ